สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่นด้ามกดของตาช้าง รุ่น Drift เจ็ดเจ็ด ให้ดูกันนะคะ รุ่นนี้มีด้ามที่สีสันสดใสมากๆนะคะ มีทั้งหมดสี่สีให้เลือกด้วยกัน และทั้งสี่สีก็จะเป็นหมึกลูกลื่นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะคะ ขนาดลายเส้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร และข้อดีของตัวนี้ที่อยากจะมารีวิวให้ดูกันนั่นก็คือน้ำหมึกสูตร LowViscosity นั่นก็คือมีความหนืดต่ำนั่นเองค่ะ ที่จะช่วยให้น้ำหมึกไหลลื่นสม่ำเสมอและไม่มีสะดุดและยังไม่พอแค่นี้นะคะ แถมราคาก็ยังถูกและก็จับต้องได้ง่ายมากๆอีกด้วยค่ะ และคลิปวันนี้เราก็จะมาทดสอบน้ำหมึกของเจ้าตัวนี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือน้ำหมึกที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหมึกเข้มคมชัดมากๆ และที่สำคัญเส้นปากกาก็ไม่ขาดตอนอีกด้วยค่ะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อปากกาตาช้าง ก็สามารถกดทักเข้ามาได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ